เอา
เอาพึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับเพีย กับอ่า อ่า อ่างาไม้เลี้ยวเบี้ย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยเด้อกลับมาพบกับจ่าอีกแล้วนะจ๊ะ กับช่องจ่าเอี้ยงลิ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 งไม่หยุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ มานะครับเกมใหม่ของ พี จี กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆหลังจากเกมใหม่ พี จี ที่เล่นไปคือฟุตแคนดี้ฟุตตี้แคนดี้นะครับเออ ไอมีไอเวนนะครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ก็เกมใหม่นะครับ พี จี กัปตันสาวนะครับเพื่อนๆเออนะครับก็มาไล่เรียกกับ ไอฟุตตี้แคนดี้เลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหภาพสวยว่ะดูดิฟ้าสีน้ำทะเลเลยนะสวยมากๆนะครับ ก็ทุน สองพันสามร้อย นะครับจะเป็นยังไงรูปแบบไหนนะครับ signature คืออะไรเกมนี้ติดตามดูได้ในคลิปนี้เลยและก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับหลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี พี พี แล้วก็โจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆค่ายละสี่เกมแจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปแต่การแจ้งเกมมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆมันมีได้มีเสียอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของสล็อตเลยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญเออเอาเป็นว่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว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  ไอ้สัตว์โอ้ภาพสวยมากว่ะเกมใหม่ ดูดิ โอ้ยนะมาเริ่มไปสามสิบหมุนก่อน signature เกมนี้อะไรกดอะไรยังไม่อ่านเลยนะ มีซื้อด้วยเออนะครับเกมตารางแคบมีให้ซื้อน่ากลัวอีกแล้ว โอ้ scatter สอง ดูที่ทุน สองพันสามร้อย จะเล่นกูไหม
First class.
เอ้าวายเคลื่อนที่ ยังไงวะโอ้เคลื่อนมันจะเคลื่อนไปทางนี้เหรอเคลื่อนจากสี่ไปหาหนึ่งเหรอ เออแปลกเว้ย แต่ว่า เรื่องแรกคือกูไม่ชอบคือ free game ไอ้สัตว์มีให้ซื้อตารางแคบ โอ้น่ากลัวว่ะห่วงยาง อุ้ยภาพสวยจริงชอบเลย เอ้ยโอ้นิ่งแล้ว โอเค เมื่อกี้ Y เคลื่อนที่นะเดี๋ยวดูกันให้มันน่าจะน่าจะให้มันออกนี่มาแล้ว Y สอง
Cheers.
เออเคลื่อนมาทางนี้จริงๆด้วยเพื่อน เคลื่อนมาทางนี้แล้วมันจะหมดปะมันจะล็อกไหม อุ้ยโอ้ย
Good luck.
เอาหายด้วย โอ้โห แบบนี้ต้องซื้อ ซื้อสามสิบไม่ได้ต้องซื้อยี่นะ ใช่ไหมเอาใช่ไอ้สัตว์เหมือนเกมทั่วๆไปซื้อแพงโอ้โห กูไม่ชอบเลยแปดหมุน ฮาเฮียวกำลังมังอะไรเนี่ย เป็นยังไง signature คูณ วายดอกเดียวเหรอ โอ้โห อย่างเงี้ยกินมันยากอะดิ แล้วคูณมันไม่ขยับเลยเหรอ อ๋อคูณอยู่ที่จำนวนหมุนเหรอ หรือว่ายังไงวะ เดี๋ยวรอดู เอ้าคูณวิ่งวิ่งให้ แล้ววายโอ้ยวายสามตัวต้องจ่ายแล้วแหละ เอ้า เอ้ยไม่จ่ายเมื่อกี้ โอ้โหแล้วมาจ่ายวายสองไปซะแล้ว อุ้ยกุ้งมังกรได้เปล่า กุ้งมังกร สวย เท่าไหร่วะ คูณเจ็ด อือหือขาดอีกดอกเท่าไหร่วะ โอ้โหพันเก้า mega win super ด้วย โอ้โห แต่ เอาคืนทุนมาแล้ว โอ้โห บวกสี่ร้อย ขอโทษด้วยนะ พวกมึง กูยังงงๆอยู่นะครับ เล่นครั้งแรกนะครับ เออ เกมใหม่
Let's go.
เออ รอบนอกมา scatter สี่ตัว แต่แม่ง โอ้โห รอบนอกสวยวะ มาแปดหมุนดูดิตัวแพงงั้นเลย เดี๋ยวต้องซื้อแล้ว มารอบสองซื้อได้ สองพันสองร้อยห้าสิบ bet สามสิบ ขยับขึ้นมา นี่กูไม่ชอบเลยแปดหมุน โอ้ เป็นอะไรที่เกลียดมากๆนะครับ ดอกแรกนะไม่ได้ กุ้งมังกรก็เรียบร้อยนะ เอ้ย โอ้ คูณ คูณขยับตามหมุนว่ะ แล้วพอมีเวลาคำนวณไหม มันไม่ขยับให้ตัวคูณ โอ้โห บันไลแล้วกู บันไลแล้ววายไปไหนวะ เอ้ย วายกูอะ เอ้ย โอ้โห ยี่สิบเอ็ดบาทตัวนี้ วายตัวเดียว ห่วงยางคูณแปด สิบ คูณแปด คูณไม่ขยับด้วยวะ โอ้โหเมื่อกี้ยี่สิบเอ็ดบาท พันสองสี่แปด แม่งเอ้ยขาดทุนอยู่ดี โอ้เดี๋ยวลองเคาะดีกว่า โอ้โหกินมันยากเนอะโอ้โหและในเกมทำไมไม่วายออกแบบนี้วะ ดูดิ ในเกมไม่โผล่รอบนอกไม่มีตัวคูณไง โอ้กุ้งมังกรอีกแล้ว แม่งแทนน่าจะล็อกนะ ล็อกให้มันอยู่กับที่อ่ะ โอ้ขยับขยับหาย มารอบสามนะครับ ซื้อได้ยี่สิบ มาเหลือร้อยยี่สิบแปดไอ้สัตว์ยิ่งเล่นยิ่ง ยิ่งจะหมด ดอกแรกว่าวเอาไม่ว่าวหมวก วายอ่ะเฮ้ยวายไปไหนวะ ต้องให้วายโผล่นะในในในเกมอ่ะไม่โผล่นี่ยุ่งเลย สองตัวโอ้โหรายคำนวณไม่มี เออจะหมดอยู่แล้ว วายจะหมดแล้ว อีกช่องนึง วายแรกกำลังจะหายสี่เคคูณสามโอ้โหถ้ามาตอนท้ายได้อยู่ ถ้ามาตอนท้ายได้อยู่ หมุนแม่งน้อยนะที่จริงน่าจะสิบสองหมุนนะตารางแคบๆเงี้ย โอ้โหว่าวอีกแล้ว โอ้โห พระเจ้าช่องลุนช่วยเฮียอะไรเนี่ย
First class.
เอาวายสอง สวยนี่ร้อยสามบาท ยังไง อืมยังไงต่อ กุ้งมังกร ยังไงต่อ เค
Exciting.
จะทันไหมพันห้าโอ้โห แปดร้อยหกสิบแปดมีเก้าวิน จบ แม่งเอ้ยบวกเฉพาะไม้แรกพันแปดสิบเก้าซื้อพันห้า มาเคาะแล้วกูไม่ซื้อแล้ว ลองปั่นดูนะครับเผื่อจะมีอะไรดีขึ้นเพราะว่าไอเกม Fruity Candy รอบแรก ซื้อไม่จ่ายนะครับมาปั่นแตกนอกเฉยรอบสองก็หมด โอ้โหไม่ work ว่ะเกมใหม่ พี จี
Let's go.
ดูดิ ข้างนอกแม่งตัวแพงๆออกบ่อยอ่ะในเกมไม่มาโอ้โหยุ่งแล้วกูเหลือหกร้อย เหลือหกร้อย ลุ้นอย่างเดียวลุ้นแตกนอกกับลุ้นเข้าฟรี เอ ซิก้าโอ้โหเหลือสามร้อย เป็นไงเป็นกัน ห่วงยางดูดิในเกมไม่ไม่ออก ดูดิ มึงดู
Cheers.
ดูดิตัวแพงทั้งนั้นเลยอะ กุ้งมังกรกูว่าโดนอีก เห็นไหม โอ้โหเอาเข้าไป
First class.
พันกว่า ข้างนอกทำไมไม่มา เออข้างในไอ้สัตว์ข้างนอกมาข้างในไม่มา แล้วข้างนอกไม่ตกตัวคูณแม่งไม่มีไงเรื่องเรื่องอะโอ้โห
Cheers.
อือหือดูดิ
Exciting.
คิว เก้า โอ้โห โอ้โห bet ร้อยวัดใจ กู เตรียมใจแล้ว เตรียมใจแล้ว โอ้โหยี่สิบเอาให้หมด จบไอสัตว์ ทุนสองพันสาม โอ้ย เหมือนเอาเงินไปละลายน้ำเลยกู โอ้โห ไม่ไหวนะครับเพื่อนๆ เกมใหม่ไม่ work ว่ะ แต่ต้องแก้มืออยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ไปแก้ในช่องหลักแล้วกัน นะครับ กูไม่ยอม โอ้โห ทั้งสองเกมเลยไม่น่าเล่นเลยนะครับ ยิ่งเกมนี้ยิ่งหนักเลยในเกม โอ้วายไม่ออกก็จบแปดหมุนนะครับ คูณขยับ ตอนหมุน แล้วมันมันจะมีประโยชน์อะไรถ้าไม่มีอะไรคำนวณถูกไหม เออ ไม่มีประโยชน์เลย โอ้ยภาพสวยเปล่าๆอีสัตว์ แต่แม่งไม่ work ว่ะเข็มเหนียวยิบหายเลย เกมเหี้ยมาก โอ้โห เดี๋ยวแก้มือแน่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปตามในช่องหลักแล้วกันนะครับ จะเล่นทุนเท่าไหร่ นะครับ เล่น bet ไหนรอบหน้านะครับ ไปตามช่องหลักเลย ฝากกด sub ให้ด้วยไอ้สัตว์ โอเคเพื่อนๆนะครับ ก่อนจากไปฝากเพื่อนกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ